สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าการที่เราได้แบบมาจากไฟล์ แคด ก็ดีหรือไฟล์อื่นๆก็ดีนะที่เป็นนำสามารถนำเข้า SketchUp ได้เลยนะ SketchUp ได้เลยเนาะอันนี้มันจะเป็นไฟล์ที่เขาทำมาเป็นเขาเรียกว่า double line ก็คือ แนวท่อเราเรียบร้อยแล้วนะ แนวท่อเราเรียบร้อยเลยนะอันนี้ก็จะเป็นตัว บางบางที่นี่อาจจะทำเป็น component ด้วยซึ่งมันสะดวกมากเราคลิกหนึ่งตัวเนี่ยเราสามารถรู้เลยว่าใน ในชิ้นงานในในในแบบที่เขาส่งมาให้เนี่ยมีมีทั้งหมดกี่ชุดกี่ตัวเนี่ยสามารถคลิกได้เลยนะเนี่ยคลิกได้เลยแล้วก็คลิกขวาไปที่ Entity Info เนี่ยเราสามารถนับจำนวนได้เลยว่าอันเนี้ยมีเก้าสิบสองนิ้วอยู่ประมาณเท่าไหร่มีอยู่ห้าตัวตัวนี้มีเท่าไหร่ตัวนี้มีอยู่ประมาณสิบตัวอ่าสิบตัวตัวไหนมั่งลองคลิกดูสิในบริเวณนี้มีไหม นะฮะเห็นไหมเราก็นับดูได้นะว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่ไหมเก้าสิบตัวนะทั้งหมดเก้า ทั้งหมดเก้าตัวสิบตัวนะสิบตัวอ่าได้ส่วนตัวนี้เราก็มาดูที่ว่าไอตัว y ตัวนี้มีกี่ตัวสามารถ <coughs> ขอโทษครับอ่ะมีสี่ตัวไหมเราเช็คดู double click ก็จะทำเป็น component ไว้นะ component ไว้แล้วก็มาเช็คดูว่ามีทั้งหมดกี่ตัวสี่ตัวใช่ไหมครับ แบบเนี้ยสะดวกนะฮะว่าเวลาเราทำจาก double line เนี่ยมันก็จะง่ายใช่ไหมเราสามารถขึ้นชิ้นงานได้เลยนะฮะส่วนตัวนี้ มาอีกแบบหนึ่งนะตัวเนี้ย คือออกแบบมา pure ๆเลยแหละเขาออกมาทำนองว่าให้เรามาขึ้น double line เองนี่เป็นการออกแบบเลยออกแบบแบบบริษัทที่ออกแบบแบบสุดๆอะนะแล้วก็มีประมาณนี้ได้มาประมาณนี้ เราเวลาเราจะขึ้น route line เราก็หนึ่ง ต้องเช็คแนวเช็คอะไรต่างๆเนาะความน่าจะเป็นต่างๆนะ ได้ไหมมันมาได้ไหมอะไรเงี้ยผ่านอะไรยังไง ที่เขาวางเนี่ยวางนะครับแม้ห้องน้ำจะเป็นท่อ ซี ดับเบิลยู ก็ดีท่อ ซี ดับเบิลยู ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะฮะท่อ ซี ดับเบิลยู คือท่อ cold water ก็คือตัวน้ำน้ำน้ำดีนะน้ำดีที่เขาเขามาจ่ายให้กับอุปกรณ์นะ ส่วนตัวไหนฮะตัว waste เนี่ยตัว waste ตัว soil คือตัวท่อน้ำโสโครกท่อ waste คือพวกน้ำล้างพื้นน้ำอาบน้ำอะไรพวกนี้ก็จะไหลลงมาส่วนนี้เห็นไหมครับเขาเขาเขาก็นำท่อ waste ก็คือตัวบริเวณนี้เขาท่อสามนิ้วนะฮะ ท่อสามนิ้วก็วิ่งมานี่ขึ้นนี่เพื่อ up to ไปชั้นไหนฮะชั้นสองอ่า แต่นี่ห้องเนี้ยมันมีมีหมดว่าเขา มาแล้วเขามาเข้าได้ด้วยแต่เขาไม่ไม่ไม่เดินมาหาสุขภัณฑ์ให้เราให้เราเดินเองนะว่าให้คิดคิดเอาเองเนี่ยประมาณนี้นะผมก็จะออกแบบประมาณนี้ อ่าสบายมากออกแบบประมาณนี้ <coughs> ซึ่ง ก็น่าจะเป็นการออกแบบแบบอะไร โยนหินทำทางนะผู้รับเหมามีหน้าที่มานั่งทำงานต่ออ่านั่งต้องมานั่งถอดถอดแบบถอดอะไรออกต่อว่าต้องเดินท่อแต่ยากตรงไหนฮะหนึ่งประมาณราคานะประมาณราคาออกมา บริษัทที่ที่จ้างบริษัทที่จ้างบริษัทประเภทนี้ ก็จะได้แค่แบบเดียวก็ปริมาณก็คงจะไม่ได้ที่แน่นอนนะฮะผมผมคิดว่า อืมเราก็มาเราก็มาได้ ส่งให้กับทางผู้ผู้รับเหมาผู้รับเหมาก็ไปคิดคนละทิศคนละทาง สุดท้ายแล้วเจ้าของบ้านก็ได้ ราคาที่ ไปเรื่อยเปื่อยนะฮะไปเรื่อยเปื่อย นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงผมปิดนี่แป๊บนะฮะผม เพราะฉะนั้น เราเวลาเราจะนะเวลาเราจะ นำชิ้นงานนะฮะชิ้นงานมาวางเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งต้องใช้ความสามารถนะครับว่าเราเวลาเราเดินท่อหรือเดินอะไรต่างๆเราต้องใช้จินตนาการของเราเข้าเข้าร่วมด้วยนะอย่างท่อซอยท่อทอยเป็นท่อสามนิ้วสองนิ้วประมาณนี้นะฮะท่อสามนิ้วไอตัวท่อท่อเวสท่อน้ำ น้ำเสียเงี้ยมันจะไปถึงไหนบ้างเนี่ยนะฮะใช่ไหมฮะเดี๋ยวท่อท่อที่เป็นอะไรฮะท่อท่อ W เนี่ย W เงี้ยท่อเนี้ยมันจะไปไหนบ้างวิ่งเข้ามานี่เสร็จ เห็นไหมมันก็มาขาดตรงนี้เอ๊ะไปไหนต่อวะ ถ้าเราไม่เคยทำเราก็จะไม่ไม่รู้ว่าไปไหนนะฮะ มาหยุดห้องไหนวะห้องครัวห้องครัวไปแค่ไหนวะอ่าเราก็จะงงๆละ ใช่ไหมครับ อืมเอาแบบจริงฮะ <coughs> ถ้าไม่ ถอดแบบก็ ไม่หลุดก็เกินครับผมสองอย่างนะอ่าประมาณตรงนี้ อันนี้ก็โอเคยังมีพอนั้นได้นะครับ นี่เป็นท่อที่เดินเนี่ยท่อสองสี่เป็นท่อสี่นิ้วอ่าครับ <coughs> ซอยเวส underground อ่าดูแบบอะไรก็ว่าไปนะ เดินท่อมุดดินมาเลยมุด ดินมาเลย <coughs> ตอนนี้บริเวณนี้ก็จะมีอะไรมี ห้องนู้นห้องนี้แต่ไม่มีบอกเลยนะว่าต้องเดินท่ออะไรไปยังไงต้องเดินท่อจากไหนไปไหน แล้วแต่เธอนะเธอโตแล้วเป็นไง นี่มาดูนี่ต่อเดินท่ออันนี้ ท่อเดินมาฝั่งนี้มีท่อซอยท่อซอยท่อไหนท่อไหนท่อซอยดูให้ดีท่อซอย มาท่อซอยอยู่ริมด้านด้านสุดท้ายหรือเปล่าท่อซอยท่อซอยเป็น S นะฮะ S เป็นตัวบนตัวนี้สุดอ่าตัวริมขวามือสุด ซอยขวามือสุดก็เข้ามานี่อ่าเข้ามารับแล้วตอนนี้เข้ามานี่ตัวนี้เป็นท่อซอยนี่ ท่อซอยตัวนี้ก็จะขึ้นชาร์ปด้วยอ่าเขาบอกว่า up to เลยอ่านี่ up to ซอยเป็นดาวนะนี่ชั้นอะไรชั้นสองป่ะผมเขียนผมเอาแบบอ่าแบบชั้นหนึ่งอ่าชั้นหนึ่ง เห็นไหม ดี เอ็น ดีมั่วดีอ่า อันนี้มีไหม <coughs> ขึ้นไปนะขึ้นชาร์ปขึ้นชาร์ปไปชั้นสองอ่าขึ้นชั้นสอง ขึ้นไปรับน้ำไปรับสุขภัณฑ์ชั้นสองอันนี้บริเวณนี้มีชาร์ปไหมอ่าบริเวณนี้มีชาร์ปด้วยอ่ามีชาร์ปด้วย ตัวนี้มีอะไรมี <coughs> ท่อซอยอย่างเดียวอืม นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราก็อาจจะประมาณแค่นี้ก่อนนะครับให้เลือกดูว่าจะเลือกแบบนี้ หรือจะเลือกแบบนี้นะมีสองอย่างนะแบบนี้ว่า เราจะเลือกแบบนี้อ่า เราขึ้นท่อเนี่ยฝั่งนี้เราเรารู้เลยนะเรารู้เลยว่าเนี่ย single line diagram เขาคำนวณเขาออกแบบมาให้เนี่ยโอ้โหเป๊ะเลยทำงานสามารถนำไปใช้นำไปใช้งานได้เลยอันนี้ต้องทำเป็น shop นะฮะ กระบวนการในการทำงานต้องหนึ่งนำไปทำ shop drawing แล้วต้องไปขึ้นรูปอะไรต่างๆเป็น double line เป็น double line แล้วก็ route line ต่างๆต้องมาทำใหม่นะซึ่งเสียเวลามากนะครับเสียเวลามากเลย บริษัทที่ออกแบบก็มีหลากหลายรูปแบบนะแบบหลากหลายรูปแบบ บริษัทที่เขาออกแบบออกมาที่เป็นลักษณะที่แบบออกพร้อมใช้งานเลยก็ก็มีเยอะบริษัทที่ต้องทำ shop ต่อแล้วมาถกเถียงกันอีกประมาณสักสามสี่เดือนหรือทำงานไปแล้วโอ้นี่ไงนี่ไงเนี่ยต้องถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นก็จะมีอีกเยอะประมาณนี้เลยครับผม แล้วก็ต้องมานั่งทำถ้าเราได้ได้งานชุดนี้มาแล้ว ก็เราถอดปริมาณมาแล้ว เป็นที่ต้องมานั่งถอดปริมาณแล้วถอดปริมาณมาแล้วว่าแต่ละห้องแต่อะไรต่างๆเราได้ ชิ้นงานเท่าไหร่สมมุติเราได้งานมาเราก็จะไปต้องมาทำเป็น double line นะฮะ double line เพราะ <coughs> มันจำเป็นต้องทำนะครับเพื่อจะทำงานส่งให้ช่างทำงานนะครับผมโอเค เดี๋ยวตอนที่สองเรามาต่อกันนะครับนำอุปกรณ์เข้ามาติดตั้งครับผมตอนนี้ขอแค่นี้ครับจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ